โลกออนไลน์มีคลิปหนึ่งอยู่คลิปหนึ่งนะฮะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากเลยก็คือเป็นสาวรัสเซียไปเต้นรูดเสานะฮะโชว์เต้านะฮะแล้วก็
อืม ที่ไหน
ที่ Walking Street พัทยา
โอ
นะฮะเป็น้ชาวต่างชาติชาวรัสเซียใช่ครับบ้านเราเองตอนนี้ก็โหในโลกออนไลน์ก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะครับไปดูภาพกันเลยฮะตอนนี้เนี่ยในโลกออนไลน์ก็พูดถึงนี่เป็นภาพคลิปที่นักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายไว้ได้นะครับเป็นสาวชาวรัสเซียไปเต้นรูดเสาโชว์เต้าแล้วก็นุ่งกางเกงในครับก็เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอยู่ในถนน
บ้านเรา อืม อืม อืม
Walking Street พัทยาใต้ในเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีนักท่องเที่ยววิจารณ์กันเยอะเลยครับเพราะว่าคลับเนี่ยตั้งอยู่ภายในสถานแหล่งบันเทิงชื่อดังของเมืองพัทยาแล้วก็พื้นที่นี้ก็มีสาวชาวรัสเซียเนี่ยทำงานที่นี่เป็นจำนวนมากส่วนใหญ่ชาวรัสเซียสาวส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นสาวเต้นโชว์ของคลับดังกล่าวนะครับตอนนี้ก็มีการแชร์ภาพนี้กันไปทั้งๆที่เจ้าหน้าที่เนี่ยคอยกวดขันตามสถานบันเทิงเหล่านี้แล้วนะครับว่าไม่ให้มีการแสดงในรูปแบบไปทางส่ออนาจารแต่ก็ยังมีการลักลอบทำกันอยู่ครับและที่สำคัญคือพนักงานที่เต้นอยู่นี้ก็เป็นชาวต่างชาติด้วยนะครับนี่ภาพเราก็เบลอให้แล้วนะฮะนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไป
อืม
Walking Street เนี่ยก็เจอกันเยอะเห็นกันบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ใช่ ค่ะ ก็เห็นมาเต้น ๆ โชว์ เรียกแขกกันอยู่ที่บริเวณหน้าสถานประกอบการ
อืม
หน้าผับ หน้าคลับเลยด้วยใช่ไหมคะแต่ก็ยังไม่ถึงกับเป็นการเปลือยหน้าอกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ตามข่าวบอกว่ามีการเป็นเปลือยหน้าอกเลยนะแล้วก็นุ่งเพียงกางเกงในตัวเดียว
เออใช่ค่ะ โอ้โฮ
นะฮะ
อืม
ก็เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบด้วยแล้วกันนะครับ
ก็ ใช่ค่ะ อืม ค่ะก็
อืม